สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ค่ำคืนของวันอาทิตย์ นะฮะ เป็นวันสุดท้ายของวันหยุดนะฮะ พรุ่งนี้ก็ทำงานต่อ วันนี้เอา Nmax ออกมาซิ่งหน่อยครับ เห็นอากาศมันเย็นๆดีนะฮะ ไม่มีอะไรทำก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปขี่รถเล่นกันครับ วิกเตอร์ที่จะมาใส่ล้อทองวันนี้ช่างปิดร้านครับ ต้องขออภัยด้วย นะ เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะฮะ โอ้โหล้อสะบัดเว้ย โอ้อากาศเย็นดีมากเลยครับ นี่สังเกตได้เลยนะครับว่า เวลาผมขับ Nmax เนี่ย ไมค์ในตัวกล้องจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ จะไม่มีเสียงรบกวนแบบ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ แต่ถ้าขี่วิกเตอร์ อัดวิดีโอไปด้วยนี่ มันจะมีเสียงรบกวนนะครับ น่าจะจากพวกระบบไฟนะมั้งครับ เหมือนเพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ เวลาดูทีวีครับ แบบรุ่นเก่าๆ สมัยเป็นเด็กๆเนี่ยเวลามีรถสองจังหวะวิ่งผ่านมาบ้านทีเนี่ย คลื่นหายเลยครับ คลื่นหายเลย ผมว่ามันก็เป็นประมาณนั้นนะ แต่พอขับ Nmax นี่ปกติครับ ไมค์เสียงอะไรก็ใช้ได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหา พอขับวิกเตอร์นี่มีปัญหาทุกทีครับ Nmax นี่จี๊ดมากครับ ถนนมันน่าขี่จริงครับ ถนนเกษตรนวมินทร์เนี่ย สุดยอดเลย Nmax นี้ไม่ค่อยมีเสียงครับ เสียงเบามาก <laughs> มันยกล้อไม่ได้ด้วย <laughs> ยกไม่ขึ้นแล้ว ทำไปงั้นแหละ พรุ่งนี้ทำงานแล้วครับ วิกเตอร์เขาเอาไปจอดไว้ร้านช่างแล้วครับ สายหมอบ โอ้หนาว ไฟเขียวไฟเขียว สวัสดีครับ อี อาร์ หก เอ็น วันนี้เราก็อยู่ในรายการขี่รถเลาะบ้าน จะเลาะไปไหนวันนี้ เดี๋ยววิกเตอร์ยังไม่กล้าออกมาครับ เดี๋ยวล้างถังอีกสักรอบ เดี๋ยวดับเหมือนเมื่อวานนี้ซวยเลยครับ ใจหายแวบเลยครับ นึกว่าลูกสูบติดไปแล้ว ฝั่งขวานี่จะเป็นวัดรอบนะฮะ ลืมบอกไปนะฮะ นี่ ฝั่งขวานี่เป็นวัดรอบนะครับ ซ้ายเป็นวัดอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวขี่ไปดูตลาดหัวมุมกันดีกว่าครับ มีอะไรตังค์ก็ไม่ได้เอามาเนี่ย ตังค์ไม่ได้เอามาทำไงเนี่ย ใครจะให้ยืมวะเนี่ย แต่ตอนนี้อุณหภูมิผมมันไม่ใช่รถทำเครื่องครับ มันก็เลยไม่ค่อยร้อนนะ อุณหภูมิมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ แต่วัดรอบนี่ขึ้น นี่วัดรอบนี่ นี่เข็มแดงๆนี่แหละครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม พอเวลาเราเร่งเงี้ยมันก็ปื๊ด ปื๊ด ปื๊ด เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นตามจังหวะที่เราเร่งนะ มันก็ได้อารมณ์ได้ฟีลไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนเรากำลังขับรถกระบะอะไรประมาณนี้นะฮะ ข้างๆนี่ก็เป็น อ่า เอส อาร์ สี่ร้อย นะฮะ สีดำสวยเชียว วันนี้ตลาดหัวมุมน่าจะรถติดมากเลย Nmax ขับสนุกครับ ใครที่กำลังจะเลือกใช้ เอ่อ เลือกซื้อรถนะครับ แนะนำ Nmax นี่ตอบโจทย์ ขี่ไกลๆนั่งสบายนะครับ ประหยัดน้ำมัน ออกทริปแล้วติดใจครับ นี่ คือติดมือครับ เร่งฮะ ไปเถอะ ปื๊ดเดียวเท่านั้นครับ ว้าวนี่ฮะ ขวามือนี่ก็เป็นตลาดหัวมุมแล้ว ตลาดหัวมุมเกษตรนวมินทร์นะครับ นี่ นู่นเลย คนเยอะมากครับ ผมไม่ค่อยถนัดเข้าครับ กินของฟรีให้บอกครับ อ่า นี่กระพริบแล้ว ต้องระบบเขย่า หาเอ้ย ติดแงกเลยครับ นี่ทำไมไม่ไปวะ ไปสิ ไปสิ เรากลับรถตรงนี้นะ อ่า นี่ถึงแล้ว ซ้ายมือผมก็เป็นนะ ตลาดหัวมุมนะ ก็จะมีของเก่าๆขายเยอะแยะนะ เดี๋ยวผมขี่ช้าๆให้ดูเลยนะ ผมจะไม่เข้าไปนะ เพราะว่าค่ารถมันแพงมาก ค่าจอดรถแพงมากนะครับ เดี๋ยวก็จะขี่กันอยู่เนี่ย แล้วมีร้านน้ำครับ ร้านเสื้อผ้านะ มีหมาด้วยปะเนี่ย อ๋อ ก็มีสาวสวยๆครับ มันก็เป็นตลาดอีก อีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยมันไม่ใช่ตลาด ตลาดในใจผมมันต้องเป็นตลาดแบบบ้านนอกบ้านนอกนะฮะ แต่นี้ก็เนี่ยแล้วแต่ความชอบใครนะครับ ใครอยากจะมาก็ลองมาดูครับ ตลาดนัดหัวมุมนะฮะ คนเยอะมาก สาวเยอะมากนะครับ ค่าจอดรถ สิบบาท ยี่สิบบาทนะ คุณเข้ามาที่แรกคุณก็ต้องโดนค่าจอดรถก่อนละนะ แต่เขาก็ดูแลรักษารถเราดีนะ เนี่ยก็มีที่จอดรถเยอะแยะเลยครับ เออ ไปแล้ว แค่นี้แหละ ไม่ ไม่ค่อยชอบเดินตลาดครับ ชอบขี่รถครับ <laughs> ขับอีกแล้ว เป็นไรวะ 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 เยอะ ติดอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ติดตรงนี้แหละ ดูโฆษณา อะไรอ่ะ โอ้ครีมทาผิว ผิวขาว ดูดังไข่มุก นี่มาอีกแล้ว ท้องอืดท้องเฟ้อ อะไรของเขาเนี่ย Exciter หนึ่งห้าศูนย์ โอ้ ตัวนี้ก็แรงนะครับ ก่อนชอบตูดมันมากเลย ถ้ายกตูด อ่า มาใส่ Nmax นี่ผมว่าเท่น่าดูเลยนะ เพราะว่าตูด Exciter นี่มันแหลมครับ ตูดมันแหลมใช้ได้สวยนะฮะ เห็นมี Nmax คันหนึ่งนะ ยกท้ายของ Exciter มาใส่แล้วนี่ ผมว่านะครับ ถ้าเขาทำแบบ ทำใส่จริงๆนะฮะ แล้วก็ลงราคามา มีคน มีคนสนใจนะ แต่ว่าราคามันก็หนักมากเลย ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะฮะ ประมาณนะครับ ประมาณ ประมาณไม่แน่ใจนะ เวพัน ปลาเผาซิ่ง นี่ครับ ครับผม ล้มมาครับ ยังไม่ได้ ฮะ ล้มอย่างเดียว แฟนขี่ไปเบียดรถแท็กซี่ ในเมื่อวานที่ขี่บิ๊กเตอร์มาก็มาตรงนี้ แล้วก็วน กลับรถตรงนี้แล้วก็วน วนแล้วก็ซัดไปแป๊บหนึ่งนี่ วอดเลยครับ นึกว่าลูกสูบติดซะแล้ว ที่ไหนได้ กองน้ำมันเบนซินมันตันครับเศษสนิมมันไปอุดนะ แล้วก็น้ำมันมันก็ไม่ไหลลงนะครับมันก็ทำให้ คาบูมันน้ำมันมันลงไม่ทันมันก็วูบ นะ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยครับที่บ้านปูกระเบื้องกระเบื้องพัง รถเลิศไม่ได้ทำเลยช่างก็ไม่เปิดร้านนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับวันนี้ นอน เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ บูดูพรุ่งนี้ก่อนเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮ้ยติดนานยังวะ เจอเวฟซิ่งครับ เย็ดเค กลัวถนนอะไรตอนนี้วะ <laughs> โอ้หนาวได้ใจเลยครับ หนาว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  โอ้ยขออนุญาตครับ ยังไม่เคยหมอบ Nmax เลยนะเดี๋ยวหมอบโชว์แล้ววันนี้ เป็นสายหมอบบ้างครับ อ๋อเขาหมอบกันอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ลมมันแรงครับ มันๆกันไปครับ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วนอนพรุ่งนี้ทำงานครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ